เต็มเนอะลูก
อันนี้อันนี้เอาอ่าอะไรนะ ปลากะทิกับหวานใช่ไหมของเด็กปลากะทิกับหวาน
ไม่ทำงานเลยคุณตำรวจ
ค่ะ
ใส่บาตรมา นี่ก็เป็นไข่
เอาเอาอะไรอกหรือน่อง
อกอก อกกับเลือด
อกเลยอะ
เต็มเต็มเส้นด้วยนะจ๊ะ
แค่คิดมาเองไหม
เยอะเอาเท่าเอาเท่าที่ขาย
แม่กี่ชุด
หลายโพดเดี๋ยวกินไปเมิด สอง
จ้ะ
สอง
เห็นว่าก่อนไปมา
เออวันก่อนหยุดวันหนึ่ง
แม่หาหมอ
การจะยุด นั่นแหละแถบเลยวัดพระแก้วก็สั่งอะไรก็สั่งก็เลย
อาถุงนี้ของแพท
กับ ตีนกับ เออนั่นก็ได้ค่ะตีนกับเครื่องในดีกว่า
สะโพกเครื่องในเนาะลูกเนาะ
มันสองเข่าเนาะเราไม่ต้องมี
เอาน้ำยากะทิชุดหนึ่งกลับบ้าน
แถมอ่า ค่ะค่ะค่ะ
โอ้วันนี้ไม่ได้กินไม่กินจะปวดหัวอยู่
เนาะ
กินถ้ามีนี่ปวดหัว
แถมให้หมูหรือเปล่า
แถมเส้นเปล่าไปหนึ่งจ้า
ร้อยสามสิบ นี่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 
น่องใหญ่
เหมือนเดิมจ้ะ ยังไม่